มาต่อใน part สองครับหลังจากเมื่อกี้เราโดน <laughs> หลังจากที่เราโดนเตะออกมาจากห้องนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีอะไรเล่นแล้วอะ เราจะมา เล่นสักด่านหนึ่งนะเพื่อความสบายใจของ พสกนิกรชาวลาวเอ้ยไม่ใช่ชาวไทย <laughs> อ่ะเดี๋ยว ไม่ใช่ด่านนี้ดีกว่า มันคือด่านอะไรไม่รู้อะ เพลงในนั้นเดี๋ยว ยังไม่ได้โหลด พอดีคอมเพิ่งซ่อมเสร็จแล้วเพิ่งได้มานะ เอออย่างนี้ นะแล้วก็การแกล้งเขาอะเอ้ยเราแกล้งเขาเราจะตกเองเนี่ยแหละ นี่การแกล้งเขาอะ ใครเจอไม่ยังไม่ออก หนึ่งเดี๋ยวของแก้แค้นหรอ อะไรนะการแก้แค้นนะ การแก้แค้นคือการผลักเขาตกลงไปฮะมันจะได้เป็นบางท่านะ เดี๋ยวแหละอี อะไรปักสวิตช์ทดลองใช้โหมดนี้นะ โอ้ yes ขี การขุดแร่ดำนะเอ้ยไม่ใช่ เล่นยังไงวะอ๋อ ชอบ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  ไปถึงสุดไปถึงสุดเฮ้ย เห็นชุดนี้แล้วหมั่นไส้ว่ะขอได้ไหมฮะ ผมขอขอพี่ได้ไหมชุดเนี้ยชุดเนี้ยผมขอได้ไหม ขอได้ไหมขอได้ไหมผมขอคุณแค่นั้นแหละ เท่าที่คุณมีก็พอนะครับ แบบนี้ก็เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นทำนะ ยังไม่รู้ยังไม่รู้ อ่า เอาเฮ้ยอีดูดไม่เกี่ยวโดนได้ไงเนี่ย เย้ได้แล้ว เราขอ ใส่ชุดนี้เอาดีกว่าชุดนี้แม่งเท่ดีเวลาเดินนะเดี๋ยว เดี๋ยวดู ว่า ไม่เท่ชุดนี้เท่กว่า เฮ้ยมันเกินไหนวะนะ เฮ้ยชุดนั้นนะอยากได้ เออนี่นี่นี่เกิดตรงนี้พอดี เท่หน่อย ไฟฟ้าทั้งคู่ เก็บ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  นะ อันนะ เอ้ยเอ้ยอย่าตกนะจ้าอย่าตก เย้ เท่เลย เท่ตายหา เท่จนตายหา แม่งชุดมาใหม่ อี มันก็เหมือนอะไรวะไอ้กันดมกันดั้มอะไรมันแค่เปลี่ยนไปแค่ฟ้าขึ้นเฮี้ยขึ้นนิดหน่อยฮะ โอ้ยแหลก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 ฟุดฟุด อะไรท่าเนี่ย ยะ ยะ ยะเท่เลยเฮ้ยกูอยากซื้อชุดเนี้ยใครมีตังค์ซื้อให้ผมหน่อยได้ไหมใครเลยรถตะกร้านะช่วยแอดมาดิ อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยมึงมึงเท่เกินไปละ มึงเท่เกินไปแล้วนะ กูรู้สึกอะ เฮ้ยใครมาชวนกูยังไม่เล่นแล้วนึงขอเล่นนี่ก่อน นี่คือการยิงลงมา ไอ้ยอดมันเจ๋ง สวัสดีครับผมคือคุณอานะครับเฮ้ยไม่ใช่ เอ้ยยิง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 ลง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  อ่ะอันนะ ไอ้นี่โดนคนเดียวเลยกูสงสารชิป แถวนี้คุมนะครับผมแถวนี้ผมคุมนะครับ แถวนี้ผมคุมนะครับผม ไอ้ยะกูหลบได้เว้ย เราจะไม่เล่นนะครับเราจะท่าเล่นท่ากับเขานะครับ ท่าเล่นท่า คุณดำไหมครับ นะครับก็ขอจบไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับเย้ พอละ